ดึกแล้วครับ ถึงเวลาขึ้นไปนอนแล้วลูก เห็นไหมน่ะ <laughs> โอ้ ไปนอน
พูดจะไปนอนละ
โอ้โหแล้วดูนอนกองซิปสิเนี่ย หืม แล้วเล่นซิปพ่อซะยับเยินหมดเลยเนี่ย
มานอนไป
อ้าว
นอนกองซิป
ยังไม่ง่วงเหรอ จะนอนกองซิปพ่อได้ไงอะ
เล่นหน่อย
ฮะ
เล่นหน่อย
ไม่มีอารมณ์แล้ว
แต่จะไปนอนไป
อ้าว เอา
จะไปไหนอ่ะ
ไปไหนลูก
ไม่อยากขึ้นอ่ะ
ยังไม่ง่วงเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เด็กแล้วเนี่ย ไป ไปไหมไปขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน
ไป อืม
อ้าว โอ้โห
ทิ้งตัว
ทิ้งตัวได้ไงเนี่ย ไปขึ้นไปนอน บอส ไปอุ้มเอาอุ้มเอา ไม่อุ้มเลย อ่ะ เอา เอาทำไมอ่ะ โอ้ยก็ไปนอนแล้ว ดึกแล้ว ไปนอนไปนอนกัน
ไปนอนแล้ว
ดึกแล้วเนี่ย ไปนอนไปนอนไปนอน ไปนอนลูก ไป ไปแล้วนะคะ ไปนอนกัน ไม่ เด็กคนนี้นี่ฮะ ไปแล้วนะครับ ไปนอนแล้วนะครับ